เราสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดจากบ่วงนรกที่กำลังบีบรัดขาเด็กน้อย เจ้าตัวน้อยกำลังเผชิญอยู่ มันอาจเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เขาเกิดมา วินาทีนี้การติดตามการช่วยเหลือยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยความหวังเดียวคือ ปลดปล่อยเขาจากความทุกข์และความเจ็บปวด มอบโอกาสในการมีชีวิตใหม่ให้เป็นของขวัญล้ำค่าก่อนเข้าสู่ปีใหม่นี้ ในขณะที่โลกภายนอกกำลังเคลื่อนเข้าสู่เทศกาลแห่งความสุข หลายคนเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเพื่อพบปะสังสรรค์ตามวิถีของสัตว์สังคมอย่างมนุษย์ แต่สำหรับพวกเรา ภารกิจนี้คือการแข่งกับเวลาที่หยุดรอไม่ได้ โจทย์ครั้งนี้ยากและซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นครับ เพราะว่าเรากำลังทำงานกับสัตว์ป่าที่มีสัญชาตญาณของความรักและการปกป้องสูงที่สุดอย่างช้างป่า แม้เด็กน้อยจะก้าวเดินได้ช้าเพราะบาดแผลจากบ่วงที่กำลังรัดตึงขา แต่ครอบครัวก็ไม่เคยทิ้งเขาไว้ข้างหลัง พวกเขาเฝ้าดูแล รอคอย ห่วงใยกันในแบบที่มนุษย์อย่างเราอาจจะจินตนาการไปไม่ถึง ภาพในอนาคตการวางแผนเพื่อการช่วยเหลือ ทั้งการบล็อกด้านหน้าและการประคองหลัง เป็นแผนการทำงานที่เต็มไปด้วยความกดดันและความสับสนในหน้างานจริงถ้ามันเกิดขึ้น ตอนนี้เด็กน้อยคงกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง โดยมีแม่และครอบครัวคอยกางปีกปกป้อง ในขณะที่ช้างป่าอีกกลุ่มหนึ่งกระจายตัวกันออกไป เป็นวิธีการเอาตัวรอดทางธรรมชาติที่ทำให้เราสับสน
ก็ปกติ
เราหวังเพียงว่าก่อนเสียงระฆังปีใหม่ดังขึ้น ความพยายามของเจ้าหน้าที่ทุกคนจะสัมฤทธิ์ผล เพื่อพาเด็กน้อยกลับคืนสู่ความแข็งแรงอีกครั้ง หลบอยู่ไหนเจ้าตัวเล็กออกมาได้แล้ว พี่ๆอยากช่วย
นี่ป่ะ อยู่นี่อ่ะ ที่สุดท้ายอ่ะ นี่อ่ะ
พลายคำน้อยกับกิจวัตรประจำวันของเขา ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะเป็นผู้ชายฟันหลอ แต่สิ่งที่พิเศษสุดคือ เขายังมีความสุขในการทำกิจกรรมกับผู้ชายที่เขารักมากที่สุดนั่นก็คือพี่โบของเขาครับ ทำกิจกรรมไปฝึกไปยิ้มไป สร้างความสุขด้วยกันไปนานๆนะพลายคำน้อย สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบ มาเจอเขาได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีพลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับ และก็ขอบคุณทุกคนครับที่รักและเอ็นดูน้องครับ